สวัสดีครับผม สวัสดีทุกท่าน สวัสดี everyone กันด้วยนะครับผมเพราะว่าผมเช่นเคยเช่นเดิมกับ ทีเด็ดสปอร์ตนะผมสำหรับคลิปนี้จะย้ายมาในศึกยูฟ่ายูโรปาลีกกันบ้างนะครับผมเป็นคู่ระหว่างอินเตอร์มิลานพบกับไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นนะครับผม rate ราคาที่ผมวางไปวันนี้ก็จะแตกต่างจากเดิมไปสักนิดนึงนะผมไปวางที่ rate ราคาสกอร์ต่ำสองลูกครึ่งควบสามนะครับผม แทง หนึ่งพัน ได้ เก้าร้อยหกสิบ บาทนะครับผมค่อนข้างแหมดีทีเดียวนะผมราคานี้นะครับยังไงเดี๋ยวเราจะต้องมาฟังรายละเอียดต่างๆของทั้งสองทีมนี้กันก่อนนะผม เวลาในการแข่งขันคู่นี้จะแข่งขันในเวลาตีสองตรงบ้านเรานะครับผม ความพร้อมล่าสุดวันนี้นะผมต้องฝั่งของอินเตอร์มิลานนะผมมาเตสเวชิโนแล้วก็สเตฟานโนเซนซี่นะผมสองนักเตะรายนี้ยังคงมีการบาดเจ็บเล่นงานอยู่ไม่สามารถลงช่วยทีมได้ทั้งสองรายเลยนะผมการจัดทัพวันนี้จะวางระบบ สาม สี่ หนึ่ง สองนะผมใช้ทางฝั่งของมาเซโลโบรโซวิชแล้วก็นิโคโลบาเลล่าเป็นตัวหลักๆในการเดินเกมขับเคลื่อนเกมนะผมแล้วก็ให้คู่หน้าอย่างอเล็กซิสซานเชสกับโรเมลูลูกากูเป็นตัวจบสกอร์นั่นเองนะครับผมส่วนทางฝั่งของ เลเวอร์คูเซ่นวันนี้ผมปีเตอร์บอสครับกุนซือของทีมเยือนจะได้ทางฝั่งของมูซาดิยาบี้หายบาดเจ็บกลับมาลงช่วยทีมได้อีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับผมแต่ว่าข่าวร้ายก็ยังคงต้องเสียสามรายตัวหลักๆอย่างนาเดียมอามิรีนะผมเควินโฟลันแล้วก็ลาสเบนเดอร์นะครับผมทำให้น่าจะ แหม ต้องปรับทัพปรับทีมกันสักนิดนึงในตำแหน่ง ด้านเกมรุกนะครับผมแต่ว่าจะให้ทางฝั่งของลูคัสอาราริโอเป็นตัว striker หรือหน้าเป้านะผมแล้วก็ให้ทางฝั่งของไคฮาเวสกับมูซาเดียบี้นั้นสนับสนุนเกมอยู่ด้านหลังนั่นเองครับผมสำหรับสถิติ head to head ที่เคยเจอกันมาของทั้งสองทีมนี้นะครับผม ใน การพบกันนั้นเคยพบกันแค่สองครั้งเท่านั้นเองนะครับนัดล่าสุดก็พบกันสองปีที่แล้วนะผมปี สองพันสิบแปด นะครับเดือนพฤศจิกายนก็เลเวอร์คูเซ่นแพ้คารังให้กับอินเตอร์มิลานไปศูนย์ประตูต่อสองด้วยกันนะครับผม ฟอร์มห้านัดหลังสุดโดยรวมนะครับผมทางฝั่งของอินเตอร์มิลานชนะสี่เสมอหนึ่งนะผมส่วนทางฝั่งของเลเวอร์คูเซ่นนั้นชนะสามแพ้ไปสองนั่นเองนะครับผม ก็ดูแล้วอาจจะเป็นทางฝั่งของอินเตอร์มิลานข่มอยู่กว่านิดหน่อยนะครับผมในเรื่องของ สถิติต่างๆนะครับผมแต่ผมเชื่อว่าเลยนะครับยังไงแหมต้องบอกว่า ไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นนั้นก็ค่อนข้างที่จะมีประสบการณ์ในเรื่องของเวทียุโรปอยู่พอสมควรเหมือนกันนะครับผมยังไงผมเชื่อว่าคงไม่ได้ยอมง่ายๆถึงแม้ว่าอาจจะเสียเปรียบในเรื่องของชื่อชั้นหรือศักยภาพของตัวนักเตะแต่ ถ้าเกิดว่าเล่น play safe อาจจะเพียงแค่เสียแค่หนึ่งลูก ไม่น่าเกินผมคิดว่าอินเตอร์ไม่น่าชนะเกิน สองลูกขึ้นไปนะครับผมยังไงก็ แหม rate ราคาที่ ถ้าเราจะไปเต็งทางฝั่งใดฝั่งหนึ่งนะมันอาจจะดูยากไปสักนิดหนึ่งนะผมวันนี้ผมเลยเลือกมาที่ rate ราคาสองลูกครึ่งครบสามในสกอร์สูงต่ำผมเชื่อว่าน่าจะ มองแล้วดูแล้วง่ายกว่าเพราะทั้งสองทีมน่าจะไม่ได้เสี่ยงกันมากมายสักเท่าไหร่เพราะในเรื่องของกฎ away goal ด้วยนะครับผมก็ทางฝั่งของอินเตอร์มิลานนั้นก็ไม่ได้อยากจะโดนยิงในบ้านของตัวเองนะผมหรือว่าทางฝั่งของเลเวอร์คูเซ่นนั้นก็อาจจะไม่ได้เสีย ไม่ได้อยากเสียสกอร์เยอะในนอกบ้านด้วยเช่นกันนะครับผมยังไงก็ play safe ไว้ที่สกอร์ต่ำสองลูกครึ่งควบสามผมเชื่อว่าเอาอยู่นะครับผมก่อนจากกันไปสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมนะผมเว็บไซต์ที่เป็นช่องทางการเข้าเสี่ยงโชคเสี่ยงทายดีๆอย่าง mm แปด แปด sport dot com แล้วผมมีครบทุกวงจรจริงๆนะผมสำหรับเรื่องเกมกีฬาต่างๆก็ท่านใดชอบเรื่องราวในการเสี่ยงโชคเสี่ยงทายแวะเวียนไปที่ mm แปด แปด sport dot com ได้เลยนะครับผมแล้วก็อีกหนึ่งเว็บไซต์นะครับผมที่สำคัญไม่แพ้กันเลยนั่นคือ tededsport dot com นะครับผมเป็นเว็บที่เรียกได้ว่าแหมครบจริงๆในเรื่องของแวดวงกีฬาฟุตบอลไม่ว่าจะเป็นข่าวสารนะผมทีเด็ดบอลเดี่ยวทีเด็ดบอลสเต็ปหรือว่าวิเคราะห์ฟุตบอลอ่านกันแบบเจาะลึกนะผมแล้วก็ที่สำคัญที่สุดเลยคือการดูบอลสดออนไลน์ในทุกคู่ทุกลีกนั่นเองนะผม tededsport dot com นั้นนำมาเสิร์ฟทุกท่านอย่างเต็มอิ่มจุใจแน่นอนฝากกันไว้ด้วยละกันนะผมสำหรับคลิปนี้ผมโค้ชต้อมบอลเต็ง สำหรับคลิปนี้ผมทีเด็ดสปอร์ตต้องขอตัวลาทุกท่านไปก่อนพบผมได้ใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ